สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยเจลอายุ 30 ปีแล้วนะคะ ก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็แก่ขึ้นนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะทายไม่ถูกกันเลยนะคะ เพราะว่าเจลเนี่ยชอบทำตัวเด็กอยู่ตลอดเวลาเลยจ้ะเอาล่ะถึงแม้ว่าเจลจะเพิ่งอายุ 30 มาหมาดๆไม่นานนะคะ แต่ว่าพวกริ้วรอยที่มันเหี่ยวย่นอยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยมันก็เริ่มมาตั้งแต่อายุแบบ20ต้นกลางๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมาแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกร่องแก้มเอยหางตาเอยหรือว่าริ้วรอยเหี่ยวย่นที่อยู่บนหน้าผากเนี่ยมันก็แบบมาไวมากอะตอนเนี้ยวันนี้เนี่ยเจลก็เลยมีของดีจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ กับเจ้าตัว Pond's Age Miracle Day Cream และเจ้าตัว Pond's Age Miracle Ultimate Youth Essence ค่ะ เอาจริงๆบอกก่อนเลยนะคะว่าเจลเนี่ยเป็นสาวกของ Pond's มาตั้งแต่เจลแบบเด็กๆสาวๆเพิ่งเริ่มจะแบบว่าแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็คือชอบมากๆเลยตั้งแต่เด็กนะคะ เจลเนี่ยเคยใช้ตั้งแต่ตัวที่เป็น cold cream เนาะอันที่เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ซึ่งเอาไว้ทาแบบตอนหน้าหนาวหรือว่าแบบเวลาที่ผิวเราเนี่ยดูแห้งตึงตัวนั้นก็ใช้ดีนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็เป็นพวกโฟมล้างหน้าของ Pond's เขาก็รู้สึกว่าโอเคเลย จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยมาสู่รุ่น Pond's Age Miracle ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นลายผลิตภัณฑ์ของ Pond's นะคะที่เหมาะกับสาวๆทุกสภาพผิวเลยนะคะ ยิ่งเจลเนี่ยได้มีโอกาสลองใช้ทั้ง2ตัวนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเจลรู้สึกแบบประทับใจแล้วก็ชอบมากเลยนะคะ แถมแพ็กเกจที่ออกมาใหม่เนี่ยมันดูไม่เชย มันดูเด็กขึ้น แล้วก็ดูน่ารักดูเก๋มากๆเลยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เจลอยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ก็ได้แก่เจ้าตัวนี้เลย Pond's Age Miracle Ultimate Youth Essence ตัวนี้ค่ะ เจลจะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนแรกของการบำรุงผิวในทุกๆเช้านะคะ เพื่อว่าเป็นการแบบเปิดผิวของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างบางเบานะคะ แล้วก็ซึมไวมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีคุณสมบัติในการลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็เติมเต็มร่องที่อยู่บนผิวของเราเนี่ย เช่นตรงข้างแก้ม ใต้ตา แล้วก็รอยเหี่ยวย่นบนหน้าผากใดๆของเรา ตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้มากเลย เพราะว่ามีส่วนผสมอย่างไฮยาลูรอน 3D แล้วก็คอลลาเจนนะคะ ที่จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวของเรา พร้อมด้วยตัวนี้เนี่ยยังมี peptide booster นะคะ ที่ช่วยยกกระชับผิวของเรา แล้วก็มีวิตามิน B3 นะคะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดรอยด่างดำของเรา ลดความหมองคล้ำต่างๆ จากผิวที่ดูแบบไม่สดชื่นเนี่ยดูอิ่มฟูดูเด้งดูเด็กขึ้นมาเลยนะคะจะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยลงก่อนการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเนื้อเหลวๆนะคะ แล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบมีแบบ dropper แบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเจลใช้ให้ดูนี่ประมาณนี้ ตึ้งขึ้นมาใช่ปะบีบแล้วเจลก็ เอาใส่มือเห็นไหม ใช้งานง่ายมากๆ เกลี่ยง่ายแล้วก็แบบซึมไวมากๆเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ได้แบบทุกสภาพผิวเลยนะคะ เจลชอบใช้ตัวนี้อ่ะเพราะว่าแบบมันเร็วดีอ่ะ มันก็แห้งไปเลยนะ มันก็ค่อนข้างแห้งเร็วเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ เจลก็จะตามด้วยเจ้าตัว Pond's Age Miracle Day Cream ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ของเขานะคะ อันนี้เจลแบบบอกเลยว่าเจลประทับใจมาก ตัวนี้เนี่ยมี 10% ไฮยาคอลลาเจน B3 Complex นะคะ ที่ทาง Pond's เนี่ยเขาเคลมมาว่าผสมไฮยาลูรอน แล้วก็คอลลาเจนที่แบบเข้มข้นมากๆ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยสารอย่างไฮยาลูรอนเนี่ยจะเป็นสารที่ช่วยแบบเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีคอลลาเจนนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูยืดหยุ่นนะคะ ดูอิ่มฟูมากๆเลยค่ะ เจลลองใช้เจ้าตัวนี้แล้วนะคะ ผิวแบบดูเด้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยในการเติมเต็มร่องริ้วรอยให้กับผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยส่วนผสมอย่างไฮยาคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน B3 Complex นะคะ ซึ่งให้มามากถึง 10% นะคะ คือแบบเยอะมากแม่ ตัวนี้ก็เลยช่วยลดทั้งรูขุมขนของเรา ลดความหมองคล้ำต่างๆเนาะ ยิ่งแบบในตอนเช้าๆว่าเจลแบบเป็นคนรีบๆไปทำงานเนาะ เจลก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกันแดดทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเมคอัพแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปทำงาน ซึ่งเจลรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ไม่เป็นคราบนะ ทาได้ง่ายมาก แล้วก็แบบเบาสบายผิวมากๆเลยค่ะ ทั้ง 2 ผลิตภัณฑ์จากทาง Pond's เนี่ยบอกเลยว่าแพ็กเกจเนี่ยดูดีมากดูเก๋มากไม่เชยเลยดูแบบใครก็ใช้ได้อะคือเจลเนี่ยได้มีโอกาสลองใช้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็เจลรู้สึกว่าแบบริ้วรอยพวกแบบบนหน้าผากของเราเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ร่องแก้มอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบยิ้มบ่อย เจอคนก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมาไวกว่าเพื่อนนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีมากเลย คือคุณสมบัติเนี่ยบอกเลยว่าครบมากนะคะ ส่วนผสมที่ให้มาแบบจัดเต็มขนาดนี้นะคะ ไม่ลองไม่ได้แล้วค่ะ แล้วเจลก็แนะนำเลยนะคะว่าทั้ง 2 ตัวนี้ราคาดีมากๆเลยนะคะ อย่างเจ้าตัวแรกก่อนเนาะ เจ้าตัว Pond's Age Miracle Ultimate Youth Essence ตัวนี้นะคะ ให้มาในปริมาณทั้งหมด 30 กรัมนะคะ ราคาแค่ 599 บาทค่ะ แล้วก็เจ้าตัว Pond's Age Miracle Day Cream นะคะ ด้วยส่วนผสมที่มีสารกันแดดนะคะ SPF 18 PA บวกๆนะคะ ซึ่งให้มาในปริมาณทั้งหมด 50 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ 479 บาทนะคะ ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ในเคาน์เตอร์ของ Pond's ทั่วไปได้เลยค่ะ ยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมไปลองหาซื้อหาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเจลก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะ วันนี้เจลขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นไง หน้าเด็กขึ้นเนาะ